เซอร์ไพรส์แบบสุดๆพูดถึงงานวันนี้หน่อยเอาเอาเอาเพลงเราก่อน
เอาเพลงก่อนนะครับผม
เอาเพลงก่อน
เพลงชื่อ Absence ครับผมช่องว่างหัวใจครับ ก็เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้ม 2 ที่ปล่อยมาหลังจากน่าจะผ่านไปประมาณแบบเกือบ2 ปีได้แล้วครับผม ก็เว้นไว้ไปเหมือนไปหนักเรื่องงานแสดง ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าอะอยากกลับมาทำเพลงเหมือนกัน ก็เลยเป็นซิงเกิลแรกเลยครับ
เพลงนี้ก็คือเราวางแผนตั้งแต่สองปีที่แล้ว แล้วคนนี้ต้องวางแผนไว้ไหมว่าเป็นเพลง
ต้องบอกว่าตัวตัวตัวเพลงนี้ครับถูกถูก develop มาก็ถูกนานมาก ๆ เหมือนกัน เพราะมีการพูดคุยกันมานานมากก่อนที่จะ master เพลงครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็วางเรื่องคอนเซปต์ MV ต่างๆแล้วก็ปล่อยมาในวันนี้ ก็ล็อกไว้แต่แรกแล้วว่าอยากให้มาเล่น MV ด้วยกัน
ช็อกอยู่เลย
เรารู้สึกยังไงคะ เพราะว่าติดว่าปกติ อันนี้ก็ติดนางอยู่แล้วเนาะแบบว่าถ่ายละครไม่ค่อยว่างเล่นแต่เพลงแล้วมาติดต่อเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับใช่ครับ ไม่ผมงงมากว่าเขาเอาเวลาที่ไหนไปทำเพลง อยู่ดีก็มีแบบซิงเกิลใหม่เนี่ยตรวจเทปแล้วอะไรแล้วผมก็แบบเฮ้ยเร็วมากเลยเพราะว่าเราคุยประชุมงานกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชื่นชมมากว่าเขาแบ่งเวลาเก่งแต่ว่าแบบ คือเราก็โอเคแบบเอ่อเนื้อเพลงมันก็แบบ
หายใจหายใจ
เนื้อเพลงก็แบบน่ารักเขาจะแบบเออเขาแบบสื่อถึงใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเออมันเขาก็ชวนไปถ่าย MV วันนั้นก็รู้แล้วว่าแบบเขาน่าจะทำเพลงให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่า
วันนี้เรายังคิดด้วยนะว่าสื่อถึงใคร
ใช่ครับ
สื่อถึงเราค่ะ
คือคือคือต้องบอกว่าคือระหว่างที่ทำเพลงอะครับผมต้องเน้นเน้นไปที่ตัวเพลงก่อนนะครับ ก็มีโอกาสได้เปิดให้เขาฟังเรื่อยๆว่าเนี่ยเพลงเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะชอบไหมชอบไหมครับผมชอบไหมครับ
ชอบไหมครับ
อยากอยากจะทราบว่าเราเคยจับผิดหรือว่าแบบจับได้ไหมเวลาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครั้งนี้ก็คือเซอร์ไพรส์ที่เราไม่รู้ตัวจริง
จริง ๆ ผมอ่ะมันมันมีมันมีแบบครึ่งครึ่งๆก็คือแบบมันมี hint บ้างมันแบบรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครั้งก่อนๆแต่แบบอย่างเช่นแบบถ้าเขาเลือกของอะไรให้อย่างเงี้ยจะเก็บเป็นความลับมากไม่ เราจะไม่รู้เลยจนวันที่มันแบบถึงวันนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างเรื่องเนี้ยเรื่องเรื่องชีวิตคู่เนี่ยก็คุยกันมานะเรื่อยๆว่า เป็นยังไงแล้วไทม์ไลน์ของเราทั้งคู่เนี่ยคือมันก็ยังมันก็ยังอยู่ใน phase ที่มันก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันเรื่องแต่งงานไปแล้วแหละว่ายังไงอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ๆโอ้ถึงถามตัวเราก่อนเลยทำไมเราถึงเลือกเป็นวันนี้ดีกว่าเราวางแผนไว้อ่ะเพลงอ่ะสองปีแหละ
เนี่ย
ครับ
แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บอยากรู้ว่าเราวางแผนยังไงบ้างไหม
มันมันเหมือนเราเหมือนตัวเราเองตกผลึกได้แหละครับ ว่าเหมือนชีวิตหลังจากนี้อยากใช้เวลากับคนนี้ครับก็เลย <laughs> เกิดวันนี้ขึ้นมาครับผม
แล้วอีกสองวันบวชแล้วอ่ะที่เราอีกอีกอีกวันจันทร์นี้บวชแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันจันทร์นี้บวชครับ แต่ว่าจะจะบวชในช่วงเวลาที่ก็ไม่ก็ไม่ได้นานมากครับ เพราะว่าก็มีมีงานที่ต้องศึกมาแล้วทำต่อเลย
อ๋ออีกสองวันบวช
อีกอีกอีกสี่วันครับขอโทษพูดผิด
อีกสี่วัน
ใช่บวชที่ยี่แปดครับ
ใช่ครับ
อ๋อ พี่ตูนเหรอ
ของผมบวช
บท
พี่มิวพี่มิวบวชครับผม
ผมบวชวัดลาดบพิตรครับ
อ๋อ กี่วันเอ่ย
ก็ตอนแรกก็คุยไว้ประมาณแบบคือ
สามอาทิตย์
คือแค่ประมาณสามอาทิตย์เนี่ยครับแต่ก็ต้องรอรอดูว่างานที่เข้ามามันประมาณไหน
ใช่ไหมครับ
จะต้องออกมาตอนไหน เพราะว่าเหมือนทางพระเขาก็ต้องให้เราบวชเข้าไปก่อนแล้วค่อยหาเลิกศึกครับผมมันยังหาวิยังหาเลิกศึกตอนนี้เลยไม่ได้
อ่า เรื่องบทนี่คือเราวางแผนมาตั้งแต่เริ่มต้นนานหรือยังคะ
คือคือเรื่องบวชอะครับ ความจริงวางแผนว่าจะบวชตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วครับ แต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือยังติดถ่ายละครอยู่ละครยังถ่ายไม่จบ ก็เลยยังไม่สามารถแบบเหมือนโกนหัวได้ไม่คงต้องใส่วิกถ่ายละคร
จัดการอ๋อ
ก็จะลำบากกองอีก ก็เลยรู้สึกว่าอ่างั้นเดี๋ยวรอผัดมาหน่อย พอผัดมาปุ๊บก็มีติดหนังอีก ก็เลยอ่ะรอเคลียร์งานแสดงให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ตกลงกับงานแสดงเรื่องปีหน้าไว้แล้วว่าขอ skinhead นะอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วแล้วแล้วทางทีมก็บอกเออก็เป็นลุคใหม่ที่น่าสนใจดีก็โอเคก็โอเคได้ก็งั้นขอบวชเป็นตอนนี้แล้วกันครับ
โอ้โห ก็คือรวมทั้งหมดมาในเป็นเสร็จสับในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักเลยก็ว่าได้นะคะจริง
เดือนแห่งอีเวนต์เหรอ
เรื่องอีเวนต์ซึ่งซึ่ง
event full มะ
ซึ่งตอนตอนต้นเดือนก็เป็นวันเกิดเขา ก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ เขาเพิ่งซื้อรูปที่แบบ ผมเอากลับเข้ารถไม่ได้อะต้องเรียกแบบ รถขนส่งมาช่วยรับมันแบบเป็นรูปใหญ่แล้วก็เอาไปตั้งในห้องที่เราไป staycation เพราะว่าปีนี้ไม่ได้แบบวันเกิดผมเราอยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็แบบเซอร์ไพรส์ด้วยรูปใหญ่มากผมก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เก่งมาก
ๆใช่เอาเอาถามความรู้สึกก่อนเลยเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์ตอน เป็นยังไงบ้างปีนี้แห่งความแบบคนรักคนเรา
ไม่ผมก็
คนรักของเรา
คือคุยกันไว้ว่าแบบน่าจะหลังโปรเจกต์ใหญ่ๆ มันผ่านไปก่อนเป็นปีหน้าปีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นวันนี้เลยเป็น big day ก่อนที่จะบวชเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังยังงงอยู่เลยไม่ได้เช็คโทรศัพท์เลยเดี๋ยวว่าแบบยังไง <laughs> ครอบครัวผมอะไรผมว่ายังไม่มีใครรู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ครับ
อยากรู้ค่ะพี่เหมือนแบบเอ่อวางแผนเรื่องแต่งยังไงบ้าง หลังจากที่บทเสร็จ
ก็คือคือคือ phase เรื่องการแต่งงานผมว่าอ่ะพอเราขอแล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องเป็นเป็น phase ที่เราต้องคุยกันสองคนว่าช่วงเวลาไหนดี ยังอาจจะตอบตอนนี้ไม่ได้ครับ แต่ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายปีอ่ะเราจะมีโครงการใหญ่
อืม
ๆ ที่จะถูก launch ออกมาอีก ระหว่างที่เราทำสองคนเป็นเรื่องงานเกี่ยวกับธุรกิจครับผม
ธุรกิจหลายอย่างเลยใช่ครับ
กิจอะไร
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
พี่ตุลนะคะเห็นว่าอยากแต่งอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
สี่ปีผู้ไปสี่ประเทศนะ
ใช่สี่ประเทศเลยนะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ <laughs> ชาวชาวเน็ตก็อย่าเพิ่งด่าเลยครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จอะไรเงี้ย
ยัง <laughs> ยังไม่เริ่มเลยใจ
ยังไม่เริ่ม
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
ของอีกประเทศของประเทศ
ขอ ขอลุยงานก่อน
ประเทศที่เราไว้คิดไว้ไว้ไว้แล้วว่าประเทศไหนอันดับแรกที่เราจะไป
ก็คิดว่ามีจะมีที่อังกฤษด้วยเพราะว่าจริงๆ ตุนมีสองสัญชาติ ตุนสื่อ citizen ที่อังกฤษด้วยครับ ก็น่าจะเป็นอังกฤษ
ได้ปรึกษาแล้วใช่ไหมคะ
ปรึกษาแล้วปรึกษาแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วครับผม
ปรึกษาแล้วครับคุยกันเรียบร้อย ก็คิดว่าเดี๋ยวชวนครอบครัวไปว่าช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นทริปครอบครัวไปเลยอะไรเงี้ย
บอกฟิล์มบอกอะไรแฟนคลับได้ไหมคะสักนิดนึงอย่างเงี้ย อันนี้พูดเองกดเอง
ยังไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าอะไรเทรน
ทุกวันเป็นรันเวย์
อะไร trendy ตอนนั้น
เอ่อ
แล้วค่อยธีมฮาโลวีน
เดี๋ยวขอฟิตหุ่นก่อนนะครับ ฟิตหุ่นก่อน
เอ๊ะแต่งงานมาใส่มิดชิดหรือเปล่า
ก็อยากจะให้พูดถึงกันและกันหน่อยค่ะเซอร์ไพรส์นี้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นวันพิเศษ
ก็ตะกี้ผมนั่งดูที่เขาแบบเปิดตัว MV พร้อมกันที่แบบ stream พร้อมพร้อมกับทุกคนแฟนคลับอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอเห็นภาพที่อยู่บนจอแล้วก็ฟังเนื้อเพลงอะไรเงี้ยเห็นตาที่เขามองเราเราก็รู้สึกว่าแบบเออขอบคุณที่มีความรักดีๆให้ แล้วแบบ <laughs> มันเป็นความรักที่แบบเอ่ออยู่ในวัยที่กำลังกำลังคิดว่าต้องแบบหา foundation แท้ๆของชีวิตอะไรเงี้ยครับ ก็วัยสามสิบคิดว่ามันก็จะเป็นวัยที่อยาก settle กับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จังหวะที่เราได้ดูแลกันมาสองปี มันก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเราเราก็คือแบบ <laughs> เป็น perfect match ประมาณ
โอ้
ที่
น่ารักจัง
ที่จะคิดว่ายั่งยืนครับ แต่ก็ต้องดูแลกันให้ดีนะครับ ต่อไป
แน่นอนครับ
ต้อง compromise กัน อืมผมว่าครับ
ครับ ก็ก็ดีใจครับผม ดีใจที่ได้มาเจอกัน แล้วก็อย่างที่บอกไปที่เหมือนตัดสินใจขอวันนี้ก็เพราะว่า เหมือนรู้ใจตัวเองแล้วว่าอยากอยู่กับที่รักตลอดเลยนะครับ
อยากอยู่ด้วย แต่จะบวชแล้ว
พูดแป๊บเดียวเอง
ขออนุญาตถามค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยที่เรารู้จักกันมาประมาณกี่ปี
โหน่าจะเป็นสิบสิบ
รู้จักกันประมาณ 14 ปีครับ 13 14 ปี
ใช่ครับนานแล้วตั้งแต่มหาลัย
แต่มันมี side story ที่ตลกมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
ไม่ได้
เราไม่เล่าเราไม่เล่า
เราไม่เล่าก็ก็รู้จักกันในฐานะพี่ชายน้องชายอ่ะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
in a romantic relationship
ครับ
ครับผม แต่ก็ด้วยความเป็นคนนิสัยคล้ายๆกันอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าเออมี connection อะไรบางอย่างกับพี่คนนี้ ระหว่างทางที่สองคนต่างทำงานในวงการก็คอยถามไถ่กันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนได้มีแบบโปรเจกต์ที่ทำด้วยกันแล้วก็ develop ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็จริงๆเราใช้คำว่า distance relationship อะเราผมผมไปเรียนอยู่ที่อเมริกาครับเราทำอย่างเงี้ยเกือบสองปี แล้วเขาก็มั่นคงมาก ผมก็รู้สึกว่าแบบ เออ หาคนที่แบบเอาจริง ๆ แบบก็คงเป็นคนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ครับ <laughs> ก็ต้องอืมต้องมั่นใจในกันและกันครับ
สุดท้ายแล้วค่ะฝากแฟนคลับหน่อยว่าแบบสำหรับใครที่แบบว่าคิดอยากจะแบบแต่งงานอยากจะอันนี้ให้กำลังใจในมุมของเราบ้าง เงี้ยคะ
ให้กำลังใจคนที่อยากแต่งงาน
ให้กำลังใจแบบว่ากล้าที่จะขอมันกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องพูดว่าอะไรเนี่ย ผมว่าผมว่าเรื่องเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของ
Commitment เนาะเป็นเรื่องของ
เออทั้งทั้งทั้งเราสองคนแล้วก็คนรอบตัวเรา
อืม
ผมว่ามัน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 ต้องเป็นการที่เราสร้าง
อ่า สร้างแบบ
สภาพแวดล้อมที่ comfy สำหรับเราทั้งสองคนด้วย
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกๆคนใส่ใจ
อืม
คู่ของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างมากๆครับ
จริงไม่ต้องไปเร่ง process หรอกอยากให้แบบทุกคนรักตัวเองพัฒนาตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ผม
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาพร้อมก็จะรู้จะรู้เองแหละ
ถึงเวลาที่จังหวะมาก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาอีกครับครับ ออกไปเจอคนเยอะๆถ้าอยู่หลายๆห้องก็ไม่ได้เจอใคร
แฟนคลับให้กำลังใจที่แบบ
ขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ๆเลยนะคร
ขอบคุณนะคัรับ
บ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ